วันนี้มารีวิวรองเท้าคู่โปรดคู่ใหม่จ้า บอกเลยว่าซื้อมาประมาณ 20 วันละ ใส่ทุกวันเลย ใส่ทุกงาน ใส่เที่ยว ใส่เดิน ใส่ไปทำงาน ใส่ไปปาร์ตี้ คู่นี้คู่เดียวจบเลยจ้า เป็น loafer ใส่สบายนะคะ บอกเลยว่าใส่สบายมาก เสริมส้นอย่างสูงแบบนี้เลย ใส่ไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูคลิปกันเลยจ้า อันนี้ใส่ไปเดินเที่ยวดูหินแกะสลักนะคะ บอกเลยว่าทางขึ้นทางลงเป็นบันไดเดินขึ้นลงสูงๆ ไม่มีลื่น ทั้งเดินทั้งถ่ายคลิปก็เอาอยู่จ้ะ เดินฉ่ำมาก คลิปจีนเดินฉ่ำตลอดจริงๆ อันเนี้ยไปเที่ยวอุทยานหลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์ อันนี้ก็ขึ้นลงบันไดไม่ได้ต่างกันนะจ๊ะ เดินไกลมากๆ วันที่ไปฝนตกด้วยนะ ลื่นจ้ะ เอาอยู่ นี่ อันเนี้ยลุคปาร์ตี้ ก็จัดคู่นี้เลยค่ะ
บอกแล้วว่าคู่นี้เอาอยู่ ปาร์ตี้ก็ได้ ใส่ลุยก็ได้ เอารองเท้าคู่อื่นมาด้วยนะ แต่ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหม ยังอยู่ในถุงอยู่เลย ไม่ได้ใส่จ้ะ เพราะว่า loafer คู่นี้เอาอยู่ นี่ เอาอยู่เลย ใครจะมาจีนเดินหนักๆ นะคะ บอกเลย คู่นี้เอาอยู่จ้า